นี่ไม่อยากจะอวด
นี่
<laughs> ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าคืออะไร นี่คือปฏิทิน พี่ช่างภาพค่ะ พี่อาร์ตค่ะรบกวนซูม อุ้ยอุ้ยคุณสั่งไปไม่รู้ว่ามีลายเซ็นหรือเปล่า แต่ว่าเรามี <laughs> ขิงไปอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เป็นลายเซ็นของน้องนุกค่ะ นี่เลยนุกนะคะ แล้วก็ TND List นั่นเองจ้า หมดแล้วนะ แล้วก็อันสุดท้ายของโลกล่าใบนี้อยู่ที่นี่แล้วจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรสำหรับใครที่พลาดไป เดี๋ยวรอแบบว่าสินค้าตัวใหม่ๆของน้องมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ เปิดไปฟรึบเปิดไปเปิดมาเปิดมาเปิดไปมีครบ 12 เดือนนะแม่ แต่เดือนที่น่าสนใจอยากให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้คือเดือนกุมภาใช่ไหมแม่
ครับ
วันวาเลนไทน์ พรุ่งนี้คือวันวาเลนไท
อ่า
น์ นะคะน้องนุ๊กน้องปายก็ไปออกงานด้วยนะจ๊ะปาชดาเดี๋ยวรอติดตามอ่ะผ่านไป เรื่อยๆอ่ะเมษาแล้วมีลายเมษาแล้วต้องมีสงกรานต์เห็นมีประกาศอยู่เพิ่มด้วย
อ่า
<laughs> ยินดีคนที่ได้หยุดเพิ่มนะ <laughs> มาถึงเดือนนี้แล้วซูมเข้ามา อันนี้มีวันสำคัญนะแม่
ครับ
ที่ไม่ใช่แค่วันแรงงานมาฉัตรมงคลมาพืชมงคลมาวิสาขะเพราะว่ามีวันเกิดปลายปลายจ้ะทุกคนจ๋าวันพฤหัสที่
อ่า
9 นั่นเองนี่ อุ้ยตายละ สรุปปฏิทินใครทำ
เขาบอกว่ามีแบบว่าวันสำคัญไง
วันสำคัญจริงๆ นี่คือวันสำคัญสำหรับน้องนุกของเรา โอ้โห แล้วแต่ละรูปทุกคน ไม่ธรรมดาเด้อเป็นไงแม่
เรียกว่าเปิดไปทุกเดือนเห็นแต่ความแซ่บอ่ะ
<laughs> จริงแล้ว
เห็นปะล่ะ
ดูโอ้โห
นี่
แต่ละรูปดีงามมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนจ๋าก็ฝากกันด้วยนะ